อ่ะวันนี้เก็บยอดมะรุม เพราะว่างามเต็มที่แล้ว อ่า ต้องค่อยใช้ตะไคร้ตัด โอ้ งามจริงๆ ยอดมะรุม ออกมาชุดใหม่นี้ ชุดแรก ยอดงาม ธรรมชาติดีครับ เป็นผักที่ปลอดสารพิษ อืม เหลือกินก็เก็บ
เก็บขายค่ะ
อ่า เหลือกินก็ไปขายเนาะ เรากินพอแล้วเราก็ไปไปขายแบ่งปัน สำหรับลูกค้า คุณลูกค้าที่ยังไม่ได้กินกัน ผักนี้มันงามครับ ผักต้นใหญ่ อ่า กำลังแตกยอดงามๆ โอ้ ใช้ตะไคร้ตัด มีกินได้หมดทั้งนั้นเลยใบ ใบกำลังออกใบกำลังสวย เพราะว่าเป็นออกใบใหม่ อืม แบ่งปันให้คุณลูกค้า เรากินพอแล้วเราก็ไปแบ่งปันให้คุณลูกค้าได้กินกับเราด้วย เพราะว่าเป็นผักที่ดีต่อสุขภาพ สำหรับคนที่ <laughs> มีอายุ หรือคนที่กำลังวัยชอบกินผัก อ่า
พอแล้ว บ๊ายบาย
พอแล้ว บายบาย <laughs>